เติมคำว่ารักลงในช่องว่าง บอกได้เลยนะครับว่าทั้งคู่นี่สาดเคมีสุดน่ารักให้แฟนๆได้ชมกัน จนได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดี หลายคนชื่นชอบมากเลยนะครับขอเสียงแฟนๆหน่อยครับ
วู้ฮู้เดี๋ยวขอเรียนเชิญทั้งคู่นะคะได้ รับรางวัลแล้วก็ถือรางวัลออกมาถ่ายภาพด้านหน้าสักนิดหนึ่งนะคะ ก้าวออกมาข้างหน้าเพื่อให้ช่างภาพของเราได้ทำการบันทึกภาพค่ะ
เป็นคู่ partner ที่เคมีลงตัวสุดๆเลยนะครับ เรียนเชิญทั้งสองท่านช่วยกล่าวอะไรกับพวกเราในค่ำคืนนี้หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ โยโกะอภัสราค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครบรอบ 12 ปีฮาวด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทางฮาวที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราค่ะ ที่สำคัญเลยก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคนนะคะ ที่ มอบความรักแล้วก็โอบกอดพวกเรามาตลอดค่ะ我觉得很感谢你们的支持，你们的爱，我们爱你们哦。
สวัสดีค่ะ ฝ้ายพีรยาค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ How Awards ด้วยนะคะ ที่ให้รางวัลนี้กับพวกเรา แต่ที่สำคัญเลยก็คือขอบคุณแฟนๆ ทุกคนนะคะ ที่ทำให้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้และได้รับรางวัลนี้ So I would like to say thank you for your all support, thank for your love, thank for everything. รางวัลนี้ฝ้ายขอมอบให้กับแฟนๆ ของฝ้ายของพวกเราของ Blank The Series ของทุกๆ คนนะคะ ขอมอบให้ทุกคนเลยค่ะ
ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณฝ้ายและคุณโยโกะครับ
สวยแล้วก็เก่งทั้งคู่จริงๆนะคะ น่ารักมาก
ไม่แปลกใจแฟนๆแน่นขนาดนี้นะครับผม